น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวมี 10 วิธีป้องกัน และรับมืออาการเมารถนะคะ จะเป็นยังไงกด subscribe แล้วไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 เป็นวิธีที่ง่ายง่ายนะคะ นั่นก็คือพกถุงพลาสติก ติดตัวไปตลอดค่ะ
โอ้โหน้องปิงถุงเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย
เล็กไปเหรอ เอาใหญ่กว่านี้ไหม
เราแค่ประชด
วิธีที่ 2 ตั้งศีรษะให้ตรงค่ะ อย่าเอนศีรษะไปพิงกับตัวรถนะคะ เพราะเวลารถเลี้ยวไปมาอาจจะทำให้เรามึนหัวได้ค่ะ
เสร็จแล้วน้องปิงไม่อ้วกแล้วคราวนี้
ไม่อ้วกแน่นะกีตาร์
ข้อที่ 3 นะคะ อย่าทานอาหารจนอิ่มเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้เราคลื่นไส้และอาเจียนได้ค่ะ
น้องปิงอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวอ้วก
โหยยังไม่ถึงเศษ1/10ของกระเพาะเลย
โหน้องปิงกินเยอะอย่างนี้ไม่เอาข้าวมากินเลยล่ะ
ดู
ข้อที่ 4 ค่ะ พกยาดมและยาหม่องไปด้วยค่ะ สูดดมจะช่วยบรรเทาอาการมึนหัวได้ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ทานผลไม้รสเปรี้ยว จะช่วยบรรเทาอาการมึนหัวได้ค่ะ แต่อย่าทานเยอะนะคะ เดี๋ยวจะท้องเสียจุดๆค่ะ
ได้ปะแกมารถ
ไม่เอาอะ
ไม่เอาตามใจ ไม่เอาแน่นะ เอาไหม
ข้อที่ 6 การจิบน้ำอัดลม ในกรณีที่มีอาการมวนท้อง การจิบน้ำอัดลมจะช่วยขับกรดในกระเพาะอาหาร และลดอาการมวนท้องได้ค่ะ ข้อที่ 7 มองไปข้างหน้าไกลๆค่ะ จะทำให้สมองรับทราบสถานะและตำแหน่งของตนเอง จะช่วยบรรเทาอาการมึนศีรษะในขณะที่รถเคลื่อนไหวค่ะ
เฮ้ยกีตาร์ได้ใช่คูเมืองเชียงใหม่หรือเปล่าอ่ะ
มัวป่าน้องปิง
อ๋อสงสัยไม่ใช่ สงสัยเป็นแม่น้ำโขงแน่ๆเลย
แม่น้ำโขงไปกันใหญ่แล้วน้องปิง
หุยนั่นกำแพงเมืองจีน
ฮะนี่เรายังอยู่แค่รังสิตอยู่เลยนะเนี่ย
ข้อที่ 8 ห้ามอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์เด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้ประสาทหรือสมาธิของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น และร่างกายปรับสมดุลไม่ได้ ทำให้เกิดอาการเมารถค่ะ
น้องปิงเขาไม่ให้อ่านหนังสือในรถเดี๋ยวก็อ้วกหรอก
เราไม่ได้อ่านหนังสือ
อ้าวแล้วที่อ่านอยู่นั่นอะไรกะละมังเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าสมุด
ข้อที่ 9 นั่งแถวหน้าของรถ จะทำให้ประสาทตาและหูของเรา รับรู้ถึงจังหวะการเคลื่อนไหว รวมถึงการโคลงเคงของรถได้ จะช่วยบรรเทาอาการเมารถค่ะ ข้อ 10 วิธีสุดท้ายนะคะ ทานยาแม่เการถ <laughs> ทานยาแก้เมารถก่อนขึ้นรถสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ยานี้อาจทำให้ง่วงนะคะ ทานแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาก็ถึงแล้วค่ะ
น้องปิงมียาแก้เมารถไหม
มีสิรอแป๊บนึงนะ ดีขึ้นไหมกีตาร์
มันใช่อย่างนี้เหรอน้องปิง
อ๋อสงสัยไม่ใช่ ทาขมับแล้วดีขึ้นไหมกีตาร์
ยิ่งกว่าเดิมอีกน้องปิง
สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆที่มีวิธีนอกเหนือกว่านี้ ก็แนะนำมาได้เลยนะคะสำหรับเทปนี้น้องดาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe น้องดาวด้วยนะคะตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ